สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนความหมายและช่วงเวลาของศตวรรษ สหวรรษ และสหัสวรรษนะคะ จากคาบที่แล้วที่เราเรียนเรื่องทศวรรษไป วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศตวรรษกันค่ะ ผู้สอนนะคะ ครูวรรณภา รัชตะพันธนากร และคุณครูรัศมีสุขแจ่มค่ะ การนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนะคะ คำนี้อ่านว่าศตวรรษนะคะ อีกครั้งนะคะ ศตวรรษหมายถึงช่วงเวลาในรอบหนึ่งร้อยปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกของศตวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อยค่ะ ตัวอย่างการนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษแบบคริสต์ศักราชนะคะ คริสตศตวรรษที่หนึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งจนถึงคศหนึ่งร้อย คริสตศตวรรษที่สองจะเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงคศสองร้อย ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าจะลงท้ายด้วยหนึ่งร้อย สองร้อยนะคะ คริสตศตวรรษที่สิบเก้าจะเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งจนถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อย คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจะเริ่มนับตั้งแต่คศสองพันหนึ่งจนถึงคศสองพันหนึ่งร้อย เรามาดูตัวอย่างการนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษแบบพุทธศักราชนะคะ พุทธศตวรรษที่หนึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งจนถึงพศหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษที่สองจะเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงพศสองร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจะเริ่มนับตั้งแต่พศสองพันหนึ่งจนถึงพศสองพันหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกจะเริ่มนับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหนึ่งจนถึงพศสองพันหก ค่ะ และครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนทำห้าข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างแบบฝึกหัดให้ดูนะคะ ตัวอย่างก็คือพุทธศตวรรษที่สิบสามหมายถึง นับตั้งแต่คศหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพันสามร้อย คริสตศตวรรษที่สิบเก้าหมายถึงนับตั้งแต่หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพันเก้าร้อย ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อจากแบบฝึกหัดทศวรรษได้เลยนะคะ ให้นักเรียนนำมาส่งครูในวันเปิดเทอม และหวังว่านักเรียนนะคะ จะเข้าใจที่คุณครูสอนไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ